ร่วงออกไปด้วย วันนี้วันที่19นะ เขากี้พูดปั่นจันตัว
คนมีคนมาเซอร์ไพรส์เราด้วยกำลังจะไปวัดกัน Hello ทุกคน Welcome to my channel กันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เรามาเปิดคลิป เป็นเวลาประมาณเกือบจะ2 ทุ่มได้แล้ว ซึ่งเรามีเรื่องตื่นเต้นจะมาบอกทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ก็เห็นจากคลิปปกแล้ว ก็คือเราจะกลับ Khon Kaen กัน เย้ คือมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากตอนนี้ เพราะว่าเราจะกลับไปหายายที่ต่างจังหวัด ซึ่งเราไม่ได้ไปเจอหน้าแก ก็น่าจะประมาณปีหนึ่งได้แล้วแหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็คือไม่ได้เจอหน้าแกนานมาก เพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจกับน้องสาวว่าเราจะ กลับ ไปหาแก ไปอยู่เล่นกับแกเป็นเพื่อนแกสัก 2-3 วันอะไรอย่างนี้หน่อย ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอรถตู้ให้มารับเราอยู่ เขาบอกว่าน่าจะมาถึงประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละ แล้วตอนนี้คือฉันตื่นเต้นมากทุกคน คนตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ปั๊ม แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน รู้แค่ชื่อว่าหนองแค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Khon Kaen กันแล้ว แต่ว่า ยังไม่ถึงบ้าน อีกนิดเดียว หมีฉันหลุดจากรองเท้า เชี่ยมาก อาหารเช้าเหรอ ดันเลย ทุกคนแล้วเราก็ มาถึง บ้านแล้ว แต่คือ ไม่มีคนอยู่ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้แต่ รอ ให้ ยายน้อยแกกลับมา เพราะดูเหมือนว่า แก จะไปไหนสักที่ก็ไม่รู้ โอ้ยดูสิวตรงนี้ดิ เกลียดมากเลย
ก็บ่ไปหับเนาะ
เอา
ถามมีหยังกัน รถตู้กรุงเทพว่าซั่นว่าโอ๊ยบ่แม่นมาดอกเด้อว่าซั่น
<laughs> เป็นไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า
สบายดีจ้า
ขนมที่ฉันซื้อมาตอนนี้ แบนไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคน คือ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จไปอาบน้ำ แต่งหน้าเปลี่ยนชุด ทำอะไรเสร็จ แล้วก็ไปทักทายผู้ใหญ่มาแล้วเรียบร้อย <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้คือ เราง่วงมาก เลยกะว่าจะของีบสักครึ่งชั่วโมง2ชั่วโมง เพราะงั้น เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบแล้วกัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป ซื้อส้มตำกัน หลังจากที่เพิ่ง ตื่น แล้วก็คือ และนี่ก็คือมื้อเที่ยงของเราวันนี้ ว่ามันกินไงวะ กินเลย ได้กินแต่เม็ดมันได้บัดที่เนี่ย
จ้า เออ ไปเดี๋ยวนี้
<laughs> นั่นคือหยัง
ไม่สาว
โอ้ยแม่งหยังเนี่ย
ไม่กอ
มันก็ตัวใหญ่แถวว่า
เพื่อบ่กินแล้วบ่ให้กลับบ้าน
อุ้ยเพิ่งเห็นเลยอ๋อมัน เป็นตัวที่มันมีกินเหรอ ทุกคนดูแมงสาบ ปั๊ม มันไม่ใช่แมงสาบ มันคือแมงกอก
โรงงานบอกให้กิน
ก็กินหัวสิ
หัวมันจาง
แซ่บเลย
เราไป ไก่ไป
เงี้ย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  แต่ปีกมันคือแมงสาบไปดีเหรอ
กินได้ปานว่าได้
ใช่เลย แมงสาบ แมงสาบ
เห็นปะ อย่า
มันก็จะหักปีกแมงสาบอย่างนี้
เก็บปีกให้เบิ่งเลย
แล้วก็บินค่ะ
มันดังสิแบบนั้น
ดังตัวแล้วมันอัดเสียงแล้วเจ้าไว้เว้าไหมเป็นความทรงจำเด้ เว้าแม่แกกระเทียมอยู่ว่าเสีย
แกกระเทียมอยู่ จน
บังคับเนาะ
จ้า
หันหลัง
จ้า
กวนเราอีกแล้ว กระจกบานนี้ ไม่ว่าเมื่อไหร่มันก็ยัง เป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> เก่ายังไงก็เก่าอย่างนั้น แถมกลับมาก็ยังมีรอยหนักกว่าเดิม อ้าว ในมส <laughs> ว่าเราต้องมาเมมเบอร์ให้กับยายน้อย คือไม่ได้เมม แบบโทรศัพท์มีปุ่มอย่างนี้มานานอะ และไม่รู้ว่า ตัวสระมันอยู่ตรงไหน <laughs> แล้วดูถุงห่อโทรศัพท์แก <laughs> ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ บ่ายสาม ซึ่งมันถึงเวลาที่เราจะไป แห่นาคกันแล้ว และฉันก็ได้เตรียมถุงกันแน่ <laughs> เพื่อไปเก็บนาคกันค่ะ คือหวังไว้มากว่า จะได้เก็บมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเก็บได้เยอะแค่ไหน เย้นี่คือของฉัน มึงของมึงกันหลายแท้ โอ้ยคิม เธอก็ไม่น้อยหน้านะ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะทุกคนดูดิ
คนบ่าย พ่อให้หนัง เพิ่นย่านอันนั้นสิ
อันสุดท้ายของเรา
แสดงว่าได้หน่อย
บาทหนึ่ง ไหนนำดู 4 6 4 7 4 8 4 9 54 บาท
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายแม่
เอาเปลี่ยนแท่งเฉย ทั้งหมดที่เราได้คือ54 บาท หน้าโจทย์เขาแก้มาแล้วแต่
ย้ายแล้ว
เออ เราใบอย่างนี้อ๋อ
เขาพูด
ตำให้ละเอียดบ่เนี่ย
อืม คุณลงน้ำเปียง
เอาขอมาจิล่ะ เผื่อ หลายอยู่เด้ล่ะ คือเราไม่รู้ว่าทำไม ตรงจุดนี้มันคือมุมโปรดของเรา ซึ่ง มันเป็นกระจกที่เก่า แล้วก็เป็นรอยเยอะมากเลยอะเห็นปะ แต่คือมันเป็นมุมโปรดของเราที่รู้สึกว่า ถ่ายรูปออกมาแล้วมันสวย แสงมันเข้าหน้า ก็ชอบมากเลยมุมเนี้ย <laughs> ใกล้เสร็จยังจ๊ะ ระหว่างที่เรา กำลังรอให้ยายน้อยแกะกระเทียมเสร็จ เราก็จะเดิน เล่นนิดหน่อย ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรทำ นอกจาก รอกินข้าวเย็น ตอนนี้บรรยากาศมันก็ เงียบดี เงียบแหละ เพราะว่าเรามาตรงที่คน ไม่ค่อยจะมี อ๋อขี้มันเด็ดได้อยู่ติ อ๋อ เหม็นขี้หมู <laughs> มันไปเด็ดใบผักกระถินเพิ่นมาแม่
เนี่ยสิสะ
อยู่ตามขางรั้วแล้ว เราจะมาดูยายน้อย คั้นใบ ย่านาง ภาษากลางเหมือนว่าใบย่านางบ่วะ ไม่รู้ดอก
ย่านาง
ย่านางมันนะ ใบนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะพูดมาสิ ว้าวมากแม่
ย่านาง
<laughs> ดูนะคะ คั้นสดๆจากมือค่ะ มือทองคำด้วยนะคะ นั่นน่ะเห็นไหม มือทองคำค่ะ <laughs> พอคั้นไปสักพัก น้ำมันก็จะเริ่มออกมาเป็นสีดำๆ เพราะว่า ขี้เล็บยายน้อยหลุดร่วงออกไปด้วย <laughs>
อ่า
ที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่สีผักนะ สีขี้เล็บยายน้อยล้วนๆเลย ให้เปิดไฟปะเนี่ย ฮะ
เปิด
เปิดอันใด ดวงข้างล่างหรือดวงข้างเทิง
ตั้งเครื่องเนี่ย
และนี่ก็คือวิธีการไล่ยุงของยายน้อยค่ะ คือทำให้ควันคุ้งไปหมดเลยค่ะ <laughs>
ที่ไทย
แกงมีชื่อว่าอะไรคะยายน้อย
ออมโนโจด
นี่นะคะ ออมนอเจิด
บ่แม่นออมหน่อไม้เด้ ออมหน่อโจด
นี่ก็คือมื้อเย็นของเรานะ อุ้ยผักอันนี้งาม ผักอิหยังก็
ผักเนี่ย
ใบอันนี้แหม
แต่ผักอีตูเลยเหรอ
บ่แม่นอันนี้แหมชะเอมชะอม
ชะอม แล้ว
ตอนนี้ก็ เป็นเวลาดึกแล้ว ยังไม่ดึกเท่าไหร่หรอกแต่คือ เรารู้สึกง่วงนอนแล้ว แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่มานอนกับเราด้วย มาสินางแขกรับเชิญแต่นี่ โอเคคราวนี้ก็นอนจริงๆแล้ว
เบ
Morning ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมง ซึ่งพระอาทิตย์ออกเร็วมาก แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ 19 พฤษภาคม แม่น้อย หูบอมันนี่ว่านี่หยัง วันนี้วันที่ 19 นะ
19พี่นาง
19 พฤษภาคม วันเกิดดิฉัน
วันเกิดเตี๋ย มื้อแลงเลี้ยงหยัง
เขากี้พูดละปั่นสันตัว เอาเค้กมาปักไอเอาเทียนมาปักใส่เขากี้แล้วก็เป่า
เพิ่นมาตักบาตรเพิ่นมาฉันเขาในบ้านบ่ได้ไปตักบาตร
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เลี้ยงเริ่มมื้อแลง
จุ๊บ โอ้ยโอกาสกินได้เหรอ
มันมึน
เออ
กินเกลือ
กินปิ้งอึ่งกันนะคะทุกคน
กินพริกกะปิเลย
แซ่บมากเลย เนื้อนุ่ม
กินให้กล้องดูหน่อย
โอ้ขอเบิ่งแหน่ นี่นะคะ
โอ้ย อึ่งย่าง
กินส่วนใดมันแย่
กินได้บ่เลย กินเลยเบิด
อากาศกินยังมันไปแล้ว
ขา เหมือนคือหนูกิน เอาหัวเขาไปแล้ว
เข้าไปทั้งตัว <laughs> เอาหัวเข้าไปแล้ว
หัวมันเขาไปแล้ว ถ้าแต่เลยเขาเอง
แต่อยู่มันเข้มดี อ๋อเนื้อฉัน ดีนะทักเปียมา มองสันคงหอนตาย
ไม่ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านหมูกระทะที่ไหนก็ไม่รู้ ต้นอันนี้ฉันเอาลงเลย
ฮะ
ฉันว่ามันใหญ่มาก
ไป อันใหญ่มาก
ทุกคนเราก็จะมาดูเค้กวันเกิดกัน นี่คือเค้กที่เรากำลังจะ เลือกซื้อ หัวคือแม่ง ว่ามันคือโตนั่นหัว
ติลิขสิทธิ์ เอามากินน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนเอาอากาศว้าวมื้อนี้เฮากินหยังตอนเที่ยง
กินส้มตำ
อืม
ไม่เดียสูตรในสายตราบิ๊กซัน
ต้องขออภัย ที่ต้องเปิดเสียงวิทยุทิ้งไว้
อาบน้ำอาบท่าชำระล้างร่างกายผิวหน้าผิวกายของท่านให้สดชื่นมีชีวิตชีวา
เพราะว่า ยายน้อยแกจะฟังแล้วก็เลยปิดไม่ได้
ครับพี่น้องครับ ด้วยสบู่หอมไมเดียสูตรหน้าสายตราบิ๊กซัน
เสียงมันก็เลยจะแทรกอยู่ในนี้
นะครับ
ตอนนี้เราก็กำลัง
น้ำปลาตากุ้งแก้วกลิ่นหอมหวนชวนรับประทานเห็ดอยู่เห็ดพร้อมด้วยในส่วนของยาหม่องพยายอสุดเย็น
ตัดต่อรูปภาพ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นหน้าปก คลิปหนึ่งที่เรากำลังจะ
ยานวดพยาไพรสูตรร้อน
อัปโหลดลง
แก้จิตครับพี่น้องครับ
คือทุกคนตอนนี้เราอะ
พี่น้องที่เป็นการเป็นงานต่างๆนะครับอยากได้วงดนตรีอยากได้รถแห่
ชอบแกะตัวนี้มากเลยอะตั้งแต่ไปดูฟาร์มที่สวนนั้นมาคือเรา
นะครับ ไปทำการแสดงไปมวล
ชอบแกะอะ
ในการในงานครับเนาะพี่น้องเนาะ
รู้สึกว่าตกหลุมรักแกะอยู่นี้ก็ไม่รู้
นะครับอย่าลืมติดต่อกันใส่ทีมงาน
และฝนก็ตกค่ะ นี่คือลิซ่า
แมวที่เขาบอกว่า
มันหายลิซ่ามันหายอย่าไปไกลมัน
กาดยายบอกมันหาย
ให้ข้อคิด
อันนี้คือเราซื้อเค้กให้กับวันเกิดตัวเอง นิดหน่อยนั่งไหนเขาเขียนซื้อหน้าไหนน้ำตัว
ใช่
เห็นหน้าไหม I am cat มันก็จะเอียงๆข้างในมันก็จะเห็นแบบสลับหน่อยพี่เด เราก็จะปัก เลข1กับเลข9ลงไป
โอ้โหแคทเรามึงก็บอกว่ามึงถ่าย กูว่าใช่เบอร์กับตรงบังกูเลยหลับกูนั่งอยู่
เจ้าอายุเท่าไหร่เองแค่19บอกว่า19กับ19ตัว ไม่
ไอ้เทียมก็22
เย่เป็นแบบอายุย้อนหลัง อุ้ยได้แล้ว เราก็จะได้เค้ก ทะเล สวยปะ สวยอยู่ด้วยล่ะก็ ขอบคุณ คนใจดีที่พาไปซื้อเค้กนะคะ
เราอยากได้ปริญญา
ขอบคุณมากๆค่ะ อ่ะ
Happy birthday to you.
เร็วอย่าเพิ่ง
Happy birthday.
เอาเป่าหนึ่งสองสาม กำลังนับเลขขั้วอยู่ ขั้วเหนือขั้วใต้ไงบักเลขขั้ว
เฮ้ยทุกคนมีคนมาเซอร์ไพรส์เราด้วย
ขอบคุณนะคะ สำหรับเค้กก้อนแรกที่เพื่อนซื้อให้
ต้องถามว่าเจอกัน
เออ
แล้วไม่มีแฟนค่ะ
เอาโต๊ะพร้อมเนี่ยเอานี่ไปเขา แค่
เตรียมเหรอ แกต้องถึงใจเพลงกระจกหกด้านตอนเช้าใช่ไหม เออ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปวัดกัน เนื่องจากตื่นเช้า ตาเราก็เลยดูตุก
หาปิดปากใช่ยี่แม่นเหรอ
มากินข้าวน้ำกันนะจ้า <laughs> แกงยังเกาะ
แกงนั่งรอ
เออแกงนั่งรอ
แกง
ทุกคนแล้วมื้อเที่ยงของเราก็เป็นส้มตำอีกแล้ว มา3 วันก็กะจะกินส้มตำตอนเที่ยง3 วันไปเลยจ้ะ <laughs> หนาขึ้นไปจ้ะ มากินตูดเจ้ะ
แล้วพี่ตั๊ก พูดถามตรงนี้เลย อยากเรียนต่อ แล้วแกได้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านแล้ว แล้วก็ฉันยังไม่ได้เก็บผ้ายัดเข้ากระเป๋าเลย ทุกคนคือ เรามีเรื่องกลุ้มใจอยู่เว้ย คือก็เกี่ยวกับเรื่องเรียนจบของเราแหละ เราให้เขาลองทำรูปออนไลน์ให้ใช่ปะ แล้วทีนี้คือมันไม่ผ่าน ฉันก็ต้อง แล้วเมื่อตะกี้คือเราไปดัดขนตากรีดอายไลเนอร์เพิ่ม เพื่อที่ว่าจะได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขาได้ แต่ก็คือโคตรเซ็งเลยอ่ะ แบบ คือมันไม่ได้รอบแรกอะ รอบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า รอบแรกคือส่งไปแล้วแบบถ่ายรูปหน้าตรง แต่คือเขาบอกว่า มันไม่ผ่าน รอบแรกเราถ่ายเผื่อไว้แล้วนะ เผื่อแล้วก็ส่งไป ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ผ่านเพราะว่ามันใกล้เกินไป คือตอนเราถ่ายไปมันอยู่ประมาณนี้ แต่เราต้องถ่ายห่างออกมาอีกเว้ย เพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาไปตัดต่อให้เราได้ แล้วทีนี้ฉันก็เลยแต่งหน้า แล้วก็ให้เพื่อนคนนึงถ่ายให้ แล้วก็คือตอนนี้ รูปนั้นเราก็ส่งไปให้เขาดูอีกรอบอยู่ แต่ก็คือรอว่ามันจะผ่านหรือเปล่าด้วย เขาบอกว่า คิวของเรา อยู่วันที่ 28 เอกสารส่งเรียนเราก็คงจะช้าไปหน่อยนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ใกล้เวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้ฉันก็เลย ล้างหน้ารอแล้วค่อยไปอาบน้ำ ดู โคตรเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวรอรถตู้จะกลับบ้าน โดยการกำลังกินข้าวอยู่
ก็แบบ
แล้วเราจะลงน้ำ
เป็นหาอย่างเห็นเหรอมันดูอย่างหงุดหงิด มันแบบมันร้อนแล้วเหรอมึงไปจกกลางทำไม
ดูเล็บผู้ดีกินข้าวเหนียว เอาปั้นข้าวเหนียวใหม่เซ
เบิ่งน้องนำนะ ห้ามเตรียมกัน
เบิ่งกันก็นะ
โอเค